สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหามาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้พ่อใหญ่มหาเชื่อแล้วก็ ศรัทธาโดยบริสุทธิ์ใจจากข้อมูลหลักฐานที่ปรากฏแน่ชัดว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังแท้แน่นอนนะครับ พ่อใหญ่มหาเช่ามา สิบกว่าปีแล้วนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ วันพระก่อนนะครับ แปด แปดวันแล้วนะครับที่ ก้อนมวลสารก้อนนี้ท่านเสด็จมาเองนะครับ พ่อใหญ่มหานี้งงมากนะครับ เพราะส่องจับสัมผัส รู้ทุกองค์ของพระสมเด็จที่ตัวเองมีนะครับ แล้ว เมื่อวันพระก่อนนะครับ นำ ท่านออกมาส่องเพื่อที่จะทำคลิปอีกครั้งหนึ่งก็มาเจอว่าก้อนมวลสารก้อนนี้นะครับ เหมือนกันกับองค์พระองค์นี้เลยนะเพื่อนๆนี่ ท่านมาวางอยู่ข้างๆกันนะครับ พ่อใหญ่มหาวางสมเด็จทับถมกัน องค์อื่นๆถัดไป แต่ว่าองค์นี้อยู่ขอบ กล่องไม้ไผ่นะครับแล้วก็มีก้อนมวลสารก้อนนี้นะครับวางอยู่ข้างๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปพ่อใหญ่มหาจะนำมาส่องให้เห็นว่ามวลสารของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ กับองค์นี้ใกล้กัน และเหมือนกัน ชนิดเดียวกันเลยเป็นยังไงนะครับแต่ว่าคลิปนี้ พ่อใหญ่มหาให้ดูกันแบบเป็นคลิปเต็มองค์ก่อนนะครับ เผื่อว่า เพื่อนๆได้ดูคลิปถัดไปจะได้เข้าใจนะครับว่า มวลสารที่เป็นลักษณะ เนื้อผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตีนิสิงเหเนี่ยคล้ายคลึงกันและเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่นะครับ ชนิดเดียวกันกับเนื้อพระเลยนะครับ ก้อนมวลสารก้อนนี้ พ่อใหญ่มหาจึงเชื่อว่าท่านเสด็จมาเองนะเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเรามโนไปเองจินตนาการไปเอง ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหลักฐานที่ปรากฏชัดคือพ่อใหญ่มหาไม่เคยมีก้อนนี้นะเพื่อนๆนี่ ลักษณะ ใกล้เคียงเหมือนทุกอย่างทุกประการนะเพื่อนๆนี่ ท่านเสด็จมาวางอยู่ข้างๆกับองค์นี้นะเพื่อนๆดูด้านหลังนะเพื่อนๆด้านหลังก็เหมือนกันนะเพื่อนๆลักษณะสีสันวรรณะเนี่ย คล้ายคลึงกัน เดี๋ยวเพื่อนๆรอรอดูคลิปถัดไปนะพ่อใหญ่มหาจะนำมาลงสองกล้องขยายแบบใกล้ๆให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ทำไมพ่อใหญ่มหาจึงเชื่อว่า เป็นมวลสารชนิดก้อนแบบเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆ เป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะ นะครับถึงแม้ว่าเรา เราเชื่อเราศรัทธาแต่เราก็มีปัญญาประกอบแต่อาจินไตยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ย ไม่เคยเกิดขึ้นกับพ่อใหญ่มหานะครับ ถ้าใครติดตามคลิปพ่อใหญ่มหามาตลอดเนี่ยพ่อใหญ่มหาจะไม่พูดเรื่องอย่างนี้นะ ที่ท่านเสด็จมาเป็นก้อนแล้วก็มาอยู่ข้างๆอย่างนี้ไม่เคยพูดถึงอย่างนี้เลย มีกรณีนี้เป็นกรณีแรกเหตุการณ์แรก ที่เกิดขึ้นกับพ่อใหญ่มหานะครับจึงจึงมาเล่าสู่คนฟัง ไม่สามารถที่จะเก็บ เป็นความลับได้เรื่องอย่างนี้ จึงออกมาเล่าจัดทำคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเวลามีโอกาสนี้รอรอชมนะเดี๋ยวคลิปถัดนี้ไปพ่อใหญ่มหาจะมามาเจาะจงส่องกล้องขยายกำลังสูงให้ ให้เพื่อนๆได้เห็นเนื้อมวลสารด้านในองค์นี้นะกับพระ สมเด็จวัดระฆัง ที่เสด็จมาเป็นก้อนเลยนะเพื่อนๆองค์นี้นะ พ่อใหญ่มหานี่ก็ก็งงอยู่เหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีมีเวลาก็ รอดูนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่มหาเองก็ตื่นเต้นนะครับ ก็เอากล้องมาส่องให้เพื่อนๆได้เห็น แบบนี้ก็ดูไม่ชัดนะอย่างเงี้ยดูดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนี่เป็นก้อนผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิซึ่งเห ผงวิเศษพุทธคุณห้าประการที่ท่านบอกนะครับนี่ ก็เหมือนกับเนื้อพระนี่เลยนะเพื่อนๆเหมือนกันเลยชนิดเดียวกันเลยแล้วท่านมายังไง เป็นคำที่วิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถอธิบายได้ เป็นคำที่ไปเล่าให้ฟังใครเขาก็ไม่เชื่อหัวเราะ เป็นคำที่เรา จะไป นำเสนอให้คนที่เลื่อมใสศรัทธาเหมือนเราเขาก็อาจจะทำหน้างงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภาษาพระเรียกว่าอจินไตยเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ควรคิดนะเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่า สร้างแรงบันดาลใจสร้างความศรัทธาให้พ่อใหญ่มหาว่าพระแท้เนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องขายได้แล้วนะครับทีนี้ ไม่กี่ปีแล้วก็จากโลกนี้ไปเราเห็นปาฏิหาริย์อย่างนี้แล้วก็มีความสุขแล้วนะครับมีกำลังใจแล้วในการ ไหว้พระสวดมนต์หมั่นเพียรทำความดีว่าสิ่งเหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้มีจริงเกิดขึ้นจริงนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีสุขนะครับ หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็จงสำเร็จทุกประการนะครับสวัสดีครับ